สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่นี่จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ที่นุชเคยพามาตลาดจองคำนั่นเองนะคะ แถวนี้เพราะว่าอยู่หน้าค่ายทหารนะคะ ก็จะโดนหนักเลยนะคะ คลิปนี้เพิ่งถ่ายไว้นะคะ แต่ว่าความเสียหายนี้จะจะเป็นตั้งแต่สงครามครั้งที่แล้วนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่แบบสงบอยู่นะคะ ส่วนแถวนี้นะคะ ที่จริงนุชยังไม่เคยผ่านแถวนี้เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นหมู่บ้านที่ทำใหม่นะคะ ไม่เชิงว่าทำใหม่นะคะ แต่ว่าจะเป็นทหารนะคะ ที่เขาเกษียณแล้วนะคะ ได้เงินชดเชยแล้วเขาก็จะมาซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านแถวๆนี้นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าจากน้ำนั่นเองนะคะ เพราะมันติดกับแม่น้ำปางนะคะ ก็จะติดกับวัดจองคำด้วยนะคะ แถวๆนี้เขาจะเรียกว่าก้องลอกศอกนั่นเองนะคะ แถวนี้ก็ออกมาเข้ามาในตลาดและก็เข้ามาในซอยนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ บางหลังก็เสียหายเยอะเลยนะคะ บางหลังก็ยังโอเคนะคะ แต่หมู่บ้านแถวๆนี้นะคะ ก็คือขโมยขึ้นทุกบ้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะคะ ที่ขโมยนะคะ ไม่รู้หลายกลุ่มเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นทหารพม่าหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเยอะเลยนะคะบางบางที่เขาก็บอกว่าเขาก็จะเอารถเอาลามาขนก็มีนะคะ แต่ก็คงมีในค่ายทหารนะคะ ถ้าไปเสาะหาก็คงจะเจออยู่นะคะ แถวนี้ถนนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายๆกลุ่มนะคะ ก็คือจะมีแบบยาเส้นยาวหรือว่ามีศูนย์ช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะ เขาจะให้ให้เงินนะคะ ก็จะเอามาพัฒนาหมู่บ้านนะคะ แถวนี้ก็ถนนก็โอเคเลยนะคะ ดีกว่าถนนแถวบ้านนุชอีกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไทยใหญ่นะคะ แล้วก็กะชิน แล้วก็พม่านะคะ ส่วนแถวนี้ก็จะอยู่ปนกันเลยนะคะ แถวบ้านนุชก็คือเขาห้ามขายให้กับเชื้อชาติอื่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ไทยใหญ่นะคะ หมู่บ้านของนุชนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านหม่าล่าปิ้งย่างนะคะ ข้างๆนี้นะคะ นี่ก็ติดกับถนนใหญ่แล้วนะคะ ถนนไปถนนก็โอเคนะคะ แล้วก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะนะคะ ที่จะโดนหนักก็คือที่ติดกับถนนใหญ่สองฝั่งทางเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนแฟนนุชเองนะคะ ที่ขับรถให้กับธนาคาร สี่ปีนะคะ บ้านเขาก็โดนหนักเลยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นบ้านพี่ของคนที่เขาถ่ายคลิปนะคะ บ้านเขาก็คือโดนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็คือ ข้าวของเครื่องใช้ก็โดนค้นไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านของพี่เขาอยู่ที่ก้องลอกศอกนะคะ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านนุชนะคะ เพราะว่าก้องลอกศอกแล้วก็ก้องหอ ก้องหอแล้วก็เข้าไปข้างในก็คือหมู่บ้านหนองโอนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของพี่เขานะคะ ส่วนพี่เขาก็พามาตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นวัดจองคำนะคะ มีพี่พี เอฟ ซี คนหนึ่งถามมาว่า วัดเสียหายไหมนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นวัดจองคำนะคะ เสียหายไปเกือบครึ่งเลยนะคะ น่าจะโดนระเบิดนะคะ วัดนี้นะคะ เขารับผู้อพยพหรือว่าผู้ ที่มา หนีจากสงครามนะคะ ก็อยู่แถวแถวหมู่บ้านนี่แหละค่ะ หลายพันคนเลยนะคะ ก่อนที่จะทยอยออกไปออกไปทางทางจังหวัดลาเซียวนะคะ สุดท้ายวัดนี้ก็ ไม่รอดนะคะ ก็คือโดนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวัดจองคำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะคะ ก็ที่เห็นว่ามีซุ้มอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขารับ เงินนะคะ ที่ที่บ้านก็จะเรียกว่าฮับเงินหลูนะคะ ก็คือเงินเพื่อที่จะมา บูรณะใช่ไหมคะ เขาจะเรียกแบบนี้ใช่ไหมนุชพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อที่จะมา